มาต่อในวันที่ 16 กันเลยนะครับ ของเย็บแบบของเราก็เสร็จแล้วชายจะต้องมาลงเย็บแบบสำหรับขึ้นชั้นบายศรี 3 วัสดุนี้ก็มีความยากง่ายแตกต่างกันทำกลวยแล้วก็เริ่มแต่งกระทงกันแล้วนะครับวันนี้ วันสุดท้ายครับทุกคนวันที่ 17 ขาดมาลัยอีก 2 เข็ม สีมาลัยของเราสวยมาก เข็มฐานก็กำลังจะเสร็จตามด้วย สีสวยมากทุกคนอยากให้ทุกคนได้เห็นของจริงสำหรับขึ้นชั้นบายศรีแต่งกันตั้งแต่วันที่เก็บบรรยากาศมาฝากทุกๆคนเลยนะครับถึงที่หมายกันแล้วครับทุกคนอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเครื่องคายบายศรีตั้งกันแล้วนะครับร่วมด้วยช่วยกันเคลื่อนย้ายบายศรีอ้าวชนไปแล้วหนึ่งนะชมใกล้ๆเลยนะครับกรรมการก็จะเดินดูแบบนี้เลยครับ มาเริ่มจาก 3 วันก่อนประกวดเลยนะครับ ชายก็จะพาทุกคนไปดูตั้งแต่วันที่ 15 ซึ่งชายก็ได้รับหน้าที่ในการลงในแบบบัวครับ ทั้งหมดลง 17 ตัวนะครับ ในส่วนของวันนี้ก็จะลงไปก่อน 7 ตัวครับ นี่เลยก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ มาต่อในวันที่ 16 กันเลยนะครับ ชายก็จะทำในส่วนของการลงในเย็บแบบให้เสร็จทั้ง 17 ตัวนะครับ แล้วก็จะเก็บบรรยากาศการทำงานของทุกคนมาให้ชมด้วยนะครับ และนี่ก็จะเป็นกระทงแต่งกลีบรังแตนนะครับทุกคนใช้ใบตองอ่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของเย็บแบบของเราก็เสร็จแล้ว กระทงก็เสร็จแล้วเหมือนกันครับ นี่เลยครับทุกคนสวยไหมครับ อันนี้ก็คือคนที่ทำกระทงนะครับ แล้วงานต่อไปของเราก็คือชายจะต้องมาลงเย็บแบบสำหรับขึ้นชั้นบายศรีนะครับ ซึ่งเราก็จะลงเป็น 3 สีนะครับ สีม่วง สีชมพู แล้วก็ใบตองอ่อนครับ นี่เลยครับทุกคน ชายก็จะลงให้ทุกคนดูด้วยเลยนะครับ นี่เลยครับ ทั้ง 3 สี 3 วัสดุนี้ก็มีความยากง่ายแตกต่างกันนะครับ ซึ่งต้องทำความเข้าใจในระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่เลยครับทุกคน ก็จะลงไปแบบนี้เลยครับ ตามสีที่เราวางไว้นะครับ ก็จะใช้เข็มด้ายในการเย็บแบบนี้เลยนะครับทุกคน ขึ้นแล้วก็ลงครับ ดึงให้แน่นแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยครับทุกคน สวยไหมครับ เย็บแบบ 3 สี ชายทำไปรู้สึกชอบนะครับ เพราะว่าสีสวยมากเลย ม่วง ชมพู แล้วก็ใบตองอ่อน สำหรับวันนี้ชายก็จะพอประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมด้วยนะครับ ทั้งทำกลวยแล้วก็เริ่มแต่งกระทงกันแล้วนะครับวันนี้ นี่เลยครับ วันสุดท้ายครับทุกคนวันที่ 17 นะครับ คืนหมาหอนคืนสุดท้ายเราก็จะเริ่มทำงานดอกไม้นะครับ ห่อฐานแล้วก็ตกแต่งกรวยบายศรีแบบนี้เลยครับ นี่เลยครับสีมาลัยของเราสวยมาก ชายชอบมากๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นการห่อเก็บงานนะครับ เพื่อไม่ให้มันเหี่ยวนะครับทุกคน เราก็จะทำหน้าที่เดิมของเราให้เสร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเตรียมฐานแล้วก็การประกอบงาน ขาดมาลัยอีก 2 เข็มครับ ชายก็ได้รับหน้าที่ในการร้อยให้เสร็จนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเริ่มประกอบฐานบายศรีกันแล้วนะครับ ก็จะใช้เป็นบัวอูมนะครับ ตั้งขึ้นก่อน 1 ชั้น แล้วก็เย็บแบบบัวที่เราทำไปนะครับ อีก 2 ชั้น นี่เลยครับทุกคน มาลัยของเราก็เสร็จแล้วนะครับ 2 เข็มฐานก็กำลังจะเสร็จด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็จะวางเป็นหมอนขีดลายนะครับ ไม่รู้ว่าลายอะไรเหมือนกันแต่ก็สวยดีนะครับ วางซ้อนกันแล้วก็จะได้แบบนี้เลยครับทุกคน ต่อไปก็จะวางด้วยหมอนอันนี้นะครับ ก็จะถักตาข่ายคลุม ครอบลงไปแบบนี้เลยครับ ในส่วนของตัวฐานก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคน สีชมพูหวานๆเลยครับ ต่อไปเราก็จะมาตกแต่งในส่วนของตาข่ายนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ติดไปทั้งหมดกี่หน้านะ ประมาณ 8 หน้าครับทุกคน นี่เลยครับ ตามด้วยมาลัยนะครับที่ร้อยกันไปเมื่อสักครู่นี้เอง จะเป็นกลีบเฟื่องฟ้า แล้วก็กลีบกล้วยไม้สีชมพูครับ เย็บแบบขาด 1 ตัวครับทุกคนชายก็ต้องมาเย็บขอบแล้วก็ลงในเพิ่มนะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวที่ฟินที่สุดนะครับ เสร็จแล้วสำหรับเย็บแบบขึ้นชั้น 5 ตัวของเราในคืนนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนชายทำสวยไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฐานที่ตกแต่งเสร็จแล้วนะครับ บอกได้เลยครับว่าหวานมากๆเลยครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของฐานสำหรับขึ้นชั้นบายศรีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ มีตะข่ายแล้วก็ดอกข่าครับ สีชมพูแบบหวานๆกันเลยครับทุกคน ก็จะเตรียมยึดกันไว้แบบนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นกระทงที่เราเริ่มแต่งกันตั้งแต่วันที่ 15 ใช่ไหมครับทุกคน 15 16 นี่ก็จะเป็นงานชิ้นสุดท้ายที่ใช้ลงในแล้วนะครับ ต่อไปก็เตรียมของสำหรับไปประกอบที่หน้างานกันเลยครับ ชายก็จะขับรถตามไปนะครับ เพื่อเก็บบรรยากาศมาฝากทุกๆคนเลยนะครับ ถึงที่หมายกันแล้วครับทุกคน อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ มาถึงก็พี่ๆก็ประกอบกันเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาของบายศรีเราก็จะประมาณนี้เลยครับ ทุกคนดู สวยมาก ชายชอบสีนี้มากๆเลยครับ ตัดภาพมาที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับกำลังนั่งทำพวกเครื่องคายบายศรีนะครับ เป็นองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องมีประกอบกับต้นบายศรีที่เราทำกันเสร็จแล้วนะครับ นี่เลยครับ น้องกันของเราก็กำลังจะตกแต่งน้องไก่นะครับ ระหว่างที่รอแห่ขบวนนะครับ ชายก็จะแวะมาทานอาหารที่บ้านไม้คาเฟ่ครับทุกคน เป็นคาเฟ่ในอำเภอบ้านไผ่นะครับ ที่มีอาหารอร่อยมาก เครื่องดื่มก็ดี ใครผ่านมาบ้านไผ่สามารถแวะได้เลยนะครับ ชายแนะนำครับ มาครับทุกคน ชายก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศงานกันเลยนะครับ แต่ละชุมชนก็จะเริ่มแห่ขบวนเอาบายศรีลงมาตั้งกันแล้วนะครับ นี่เลยครับทุกคนมีแต่ต้นสวยๆนะครับ แต่ละต้นก็จะใช้โทนสีแล้วก็วัสดุที่แตกต่างกันไป มีความหลากหลายมากๆเลยครับ ก็จะเริ่มทยอยแห่กันเข้ามาแล้วนะครับ บรรยากาศในงานก็ร้อนมากๆเลยครับทุกคน แดดกำลังลงพอดีเลย ก็อดทนนะครับ รอต้นบายศรีของเราที่กำลังมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกของชุมชนหนึ่งนะครับ ชายชอบมากเลยครับ ต้นนี้มีความแบบชมพูม่วงๆ สีสวยมากเลยครับ ชายชอบ ก็ร่วมด้วยช่วยกันเคลื่อนย้ายบายศรีนะครับ ขึ้นตั้งบนโต๊ะ แบบนี้เลยครับทุกคน นี่เลยครับ ทยอยตั้ง เกือบจะครบทุกต้นแล้วครับทุกคน นี่เลยของเรามาแล้ว เสิร์ฟชุดเครื่องคายบายศรีกันก่อนเลยสองพานนะครับ แล้วก็นี่เลยครับทุกคน กว่าจะเอาลงได้นะครับ ลุ้นกัน มาลุ้นด้วยกันนะครับ จับมาลัยไว้แล้วหนึ่งแมตช์นะครับ ก็ต้องช่วยกันประคองแบบนี้นะครับ โอ้โห มาลัยของเรา เห็นไหมครับทุกคน ก็ถือว่าเป็นการทดสอบความทนทานนะครับ ทุกอย่างยังอยู่ดีอยู่เลยนะครับ ก็เคลื่อนย้ายกันไป อ้าว ชนไปแล้วหนึ่งนะครับ โอ้โห กว่าจะได้ไปตั้งบนโต๊ะนะครับ ก็ทุลักทุเลมาก ท้ายที่สุดแล้วก็ลงจอดอย่างปลอดภัยครับทุกคน และสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือการเคลือบงานนะครับ เคลือบใบตองของเราให้มีความเงานะครับ ให้สู้กับแดดนะครับ เดี๋ยวชายจะพาเดินเข้าไปชมใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับทุกคนเห็นไหม สียังสวยมาก งานของเราก็ยังสดมากเหมือนกันครับ ดูครับ ใบตองอ่อนยังสดมากๆเลย ดอกไม้ก็ยังดีอยู่เลยครับทุกคน บายศรีก็ได้ตั้งกันครบทุกต้นแล้ว ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการให้คะแนนนะครับ กรรมการก็จะเดินดูแบบนี้เลยครับ ลงคะแนนเพื่อการตัดสินนะครับ